จะแหย่ได้สองลำเลย สามารถที่จะคั้นพร้อมกันได้ทีละสองลำนะคะ ของเราใช้เป็นสแตนเลสทั้งหมดนะคะ เครื่องคั้นน้ำอ้อยของเราใช้เป็นสแตนเลสทั้งหมดค่ะ ตอนเราแหย่นะคะ เราก็ให้แบบเฉียงๆนิดนึง เฉียงๆนิดนึง ก็จะค่อยๆบีบเข้าไป ถ้าบางทีมันทู่เราก็นี่เลยค่ะ มีดผ่าช่วยเขา อ้อยตัวนี้นะคะ เพื่อนเป็นอ้อยสุพรรณ 50 ลำเขาจะไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะคะ พอดีคั้นค่ะ ความแข็งของเขาก็จะไม่แข็งมากนะคะ เป็นสุพรรณ 50 ใบเตยค่ะ ตัวนี้เขียวใบเตยนะคะ